ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะอ่าวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะแต่นี้จะเป็นตัวทาทาดีเซล เครื่อง สองจุดสอง common rail นะฮะอันนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าตัวแรก เบื้องต้นลูกค้าเพิ่งจะซื้อรถมานะฮะอันนี้ยกมาจากสิงห์บุรี แจ้งอาการรถมีอาการน้ำหายน้ำรั่วนะฮะ หลักๆเลยน้ำหายจะให้มาตรวจเช็คดูนะว่าเป็นอะไร แล้วก็ ฝาท้าย ฝาท้ายจะหลุดนะฮะ ฝาท้ายจะหลุด ฝาท้ายจะหลุดนะแล้วก็ตรวจเช็คทั่วไปเบื้องต้นนะว่ารถจะต้องทำอะไรบ้างฮะ น้ำหม้อน้ำนะน้ำหม้อน้ำรั่วก็คือหม้อน้ำแตกฝาข้างนี่นะ หม้อน้ำแตกฝาข้างเดี๋ยวก็เราทำการไปทำฝามิเนียมแล้วก็ อ่าดูวาล์วน้ำนะ ส่วนมากวาล์วน้ำน่าจะมีปัญหาทำให้ข้างนู้นมีแรงดันเยอะ หม้อน้ำนะเอาไปทำฝามิเนียมนะอันนี้ก็จะล้างประมาณนี้เลยรอยที่แตกแตกจากขอบขอบพลาสติกด้านข้างแบบนี้นะฮะ ระหว่างรอหม้อน้ำนะก็คือมาตรวจเช็คสายพาน timing นะ เปลี่ยนชุดสายพาน timing ปั๊มน้ำมีรั่วออกซึมๆแปลกๆอ่ะอ่ะ แล้วก็ วาล์วน้ำท่อน้ำเจ็ดเส้นรอบเครื่องนะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อ่าถอดวาล์วน้ำมาดูนะดูวาล์วน้ำเศษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำนะดู วาล์วน้ำใช้ไม่ได้ เต็มเลย อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็มีสายพาน timing นะปั๊มน้ำลูกรอกตั้งตามนะวาล์วน้ำท่อน้ำเจ็ดเส้น น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องนะ ท่อน้ำนะทำเป็นฝาข้างมีเนียมนะอันนี้จะเป็นฝามีเนียม ถอดฝาพลาสติกที่แตกออกเป็นงานปั๊มขึ้นรูปนะ เปลี่ยนท่อน้ำนะรอบเครื่องสายพาน ลูกรอกตั้งตามปั๊มน้ำเปลี่ยนใส่เสร็จเรียบร้อยมาสตาร์ทดูว่าว่าสายพานดันไหม อ๋อดับเครื่องเลยดูนะสายพาน โอเคสายพานไม่มีดันนะ ต่อเดี๋ยวหม้อน้ำใส่ ทีเดียวติดและเครื่องไล่อีกทีนึง หลังจากประกอบเรียบร้อยมาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะ โค้ดเคยขึ้นเกี่ยวกับระบบความร้อนมีปัญหานะก็คือหม้อน้ำรั่วเครื่องเครื่อง heat นะก็คือเครื่องเครื่องเคย heat อ่า โค้ดขึ้นฟ้องอยู่นะอันนี้เราทำการแก้ไขเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลบโค้ดออกก่อน ลบโค้ดทิ้งออกไปอ่าโค้ดไม่มีนะครับ โค้ดไม่มี เดี๋ยวจะ run เครื่องดูการทำงานของพัดลมนะว่าพัดลมทำงานปกติไหม อ่า อ่าพัดลมจะทำงานอยู่ประมาณเก้าสิบห้าองศานะพัดลมถึงจะทำงานนะครับตอนนี้เก้าสิบเอ็ดแล้ว รอสักแป๊บ พัดลมทำงานนะพัดลมทำงานรอบต่ำ อ่าอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกองศานะพัดลมทำงานรอบต่ำนะ ทำประมาณสามสิบวินาทีนะเดี๋ยวก็จะดับ เราจะทำประมาณสามสิบวินาทีนะ อ่า เรียบร้อยดับแล้วนะอุณหภูมิก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบองศาเก้าสิบสององศา เดี๋ยวไปลองวิ่ง test ดูเกี่ยวกับช่วงล่างนะ ทดสอบวิ่ง test นะ อ่ารถพวงมาลัย ดึงซ้ายนะครับเนี่ยให้ดึงขวานะ ดึงขวาพวงมาลัยไม่ตรง รถก็อัตราการเร่งดีมีควันฉุยๆนะน่าจะต้องเปลี่ยนกรองโซล่าด้วยนะลูกหน้าลูกหลัง อ่า ใกล้เก็บงานช่วงล่างก่อนนะฮะ ช่วงล่างนะก็จะเลาะประมาณนี้นะเลาะใหม่ออกหมดนะ อ่า เดี๋ยวเตรียมตัวเอาของใหม่ใส่ แหนบหลังนะถอดออกไปอัดบูทนะครับ อะไรที่จะเปลี่ยนนะก็คือจะมีแขนลูกหมากคันส่งกลางนะแขนคัน ลูกหมากคันชักลูกหมากปีกนกบนล่างนะฮะบูทหูแหนบบูทปีกนกล่างนะฮะบูทปีกนกบนอัดทำมาแล้วนะเลยไม่ได้อัดอันนี้ก็ตามนี้ก่อน อัดบูทหูแหนบนะ ผ้าเบรกหน้านะใกล้จะหมดอ่ะ อ่าเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าด้วย ผ้าเบรกหลังนะ เปลี่ยนด้วยนะ ก่อนฝาท้ายขาดนะ เปลี่ยนกรใหม่ เก็บงานช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวก็เหลือตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะแล้วก็เปลี่ยนกองลูกหน้าลูกหลังนะ กองดักน้ำ เก็บงานช่วงล่างเสร็จนะก็จะตั้งศูนย์ต่อ ไล่เก็บงานตั้งศูนย์ปรับระดับความสูงด้านหน้านะ ทดสอบวิ่งเทสนะฮะหลังแก้ไขทั้งหมดแล้วนะฮะ อ่าดูปล่อยมือตรงๆเลย อ่า นิ่งๆนะช่วงลงช่วงล่างนะฮะ อ่าจากตอนแรกรถดึงพวงมาลัยเอียงๆนะฮะ สำหรับเคสนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอ่าเคสนี้เบื้องต้นลูกค้านะซื้อรถมาแล้วก็เอามาให้ตรวจเช็คนะฮะ ไล่เก็บงานใหม่ให้พร้อมใช้นะฮะ อ่า หลักๆเลยหม้อน้ำนะก็คือมีน้ำรั่วทำฝาข้างมีเนียมนะไล่ระบบน้ำก็คือเปลี่ยนชุดท่อน้ำท่อยางนะรุ่นนี้ตัวหนึ่งร้อยสี่สิบจะมีทั้งหมดเจ็ดเส้นนะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะเปลี่ยนชุดสายพานไทมิ่งนะลูกรอกตัวตั้งตัวตามทั้งเซตนะ อ่า ก็พวก อ่ากองระบบน้ำมันนะกองน้ำมันเชื้อเพลิงดักน้ำนั่นเองลูกหน้าลูกหลังเปลี่ยนใหม่หมดนะ อ่า แล้วก็ไล่เบรกช่วงเบรกเช็คเบรกนะดูเบรกช่วงล่างเปลี่ยนลูกหมาก ด้านหน้าทั้งหมดนะพวกลูกมงลูกหมากแขนคันชักคันส่งบูชปีกนกบนลกอ่าลกล่างนะ อ่า ก็แม่ปงแม่ปั๊มเบรกเบรกหน้าเบรกหลังนะ อ่า อันนี้ก็พร้อมตั้งศูนย์จัดทรงนะฮะตอนนี้ท้ายโด่งขึ้นมาเลยจากตอนแรกนะฮะ ตอนแรกท้ายจะ ห้อยๆหน่อยอันนี้ทรงก็จะประมาณนี้เลยหลังจากเปลี่ยนบูทแล้ว ตูดท้ายจะเด่งโด่งขึ้นมาเลยอ่า เตรียมตัวส่ง กลับ อ่าสิงห์บุรีได้นะอันนี้คันนี้จะไปใช้อยู่ที่ลูกค้าว่าจะไปขึ้นเหนือนะไปอยู่เชียงใหม่หรืออะไรสักอย่างนะอ่าอันนี้ก็จบสวยๆนะ อ่ายอดค่าใช้จ่ายคันนี้นะก็อยู่ประมาณอ่า ห้าหมื่นกว่าบาทนะคันนี้อยู่ประมาณห้าหมื่นกว่าบาท อ่าห้าหมื่นหนึ่งห้าหมื่นสองเนี่ยนะอ่า อะไรทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่อ่าราคานะ อ่าราคาที่เราได้มาแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะราคาขายอะไรนะ อ่า จบสวยๆไปเลยคันนี้ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้น ทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ